รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 LINE ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์นะครับนับตั้งแต่วันจันทร์ที่31สิงหาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่6กันยายนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น นะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นต้องบอกแบบนี้ครับว่าดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพุธ นะครับได้โคจรนะครับจากเรือนที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นะครับได้ ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดเป็นที่เรียบร้อย นะครับไปอยู่ณราศีกันนะครับอยู่ในภพที่4เท่ากับว่าดาวประจำตัวของชาวมิถุนนั้น <coughs> โคจรเข้าไปในภพที่ดี นะครับทำให้ชะตานั้นมีกำลังที่เข้มแข็ง
Oh no!
ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงสัปดาห์หน้านี้ วันจันทร์ที่31อังคารที่1พุธที่2นะครับ3วันนี้จันทร์อังคารพุธ เป็นวันที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีความสบายอกสบายใจแฮปปี้แล้วก็กระดีกระดาอย่างมาก <laughs> นะครับ
Oh no!
อีกช่วงหนึ่งที่ดีก็คือในช่วงวันศุกร์นะวันศุกร์ที่4เสาร์ที่5 2วันนี้ก็เป็นอีก2วันที่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีความสบายอกสบายใจในเรื่องรอบๆตัวอย่างมาก ในเรื่องของการงานนั้นในสัปดาห์หน้านี้ชาวมิถุนนะครับจะจัดการมันได้อย่างดีแล้วก็ทำสำเร็จนะครับมีคนให้การสนับสนุนและช่วยเหลือ โดยเฉพาะในวันพุธและวันศุกร์และเสาร์3วันนี้เป็น3วันที่ชาวมิถุนจะแฮปปี้ในเรื่องของการงานอย่างยิ่ง อย่ากันนั้นเลยนะครับในเรื่องของความรักก็จะมีความแฮปปี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็คือวันจันทร์ที่31วันอังคารที่1กันยายน ใครที่มีคนรักอยู่แล้วแล้วคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจคุยกันคนละภาษาคุยแล้วแม่งไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ นะครับก็สัปดาห์หน้านี้จะ เอาใจใส่กันได้ดียิ่งขึ้นคุยกันและเข้าใจมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาดอะไรบางอย่างไปก็อาจจะมีการขอโทษทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ
Wow!
ส่วนวันที่เป็นอุปสรรคนะครับของชาวมิถุนในสัปดาห์หน้านี้ก็คงจะมีแค่2วันเท่านั้นคือวันพฤหัส ที่3นะครับพฤหัสที่3กันยายนแล้วก็วันอาทิตย์ที่6กันยายน2วันนี้อย่าไปทำอะไรอย่าไปตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญเพราะจะผิดพลาดแล้วก็ทำให้คุณนั้นไม่แฮปปี้ ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านโชคดีครับไปก่อนครับสวัสดีครับฮ่าฮ่า ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิงไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคารร้านค้าต่างๆรวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาเกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID masterming 6666 นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับและสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไปก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกันขอให้ทุกท่านนะครับประสบกับความสำเร็จโชคดีเงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวันขอบคุณครับ